มันเลยซับซ้อนหน่อย การเมืองในปปชก็มี แต่ตรวจสอบปปชก็มีคุณวีระสมความคิดก็ไปยื่นเรื่องไว้ที่จะต้องตรวจสอบให้ศาลปกครองได้ดำเนินการดังนั้นสมการการเมืองตอนนี้ มันเหมือนนิ่ง มันเหมือนนิ่งแต่มันไม่นิ่ง รัฐบาลยังไม่มีเสถียรภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งมาเจอ กรณีคุณทักษิณชินวัตรมาเจอกรณีช่วยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าไปอีก มันเหมือนหอกวิ่งแทงเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลโดยที่หอกเล่มใหญ่ ประจอชิดของพวกเราอยู่เนี่ยทำเนียบประชาชนชิดไปอยู่ทุกเรื่องที่เรายื่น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 ไปมันกลายเป็นหอกทุกเล่มทิ่มไปที่รัฐบาลทั้งคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบาน พอพิชิตผิดคุณสมบัติเนี่ย ยังไงนายกรัฐมนตรีในฐานะ ผู้ทูลเกล้าและเป็นผู้ให้สำนักงานเลขาธิการนายกไปให้กฤษฎีกาตีความเฉพาะวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดเนี่ยยังไงก็ผิดอยู่แล้ว เพราะคุณ ขีดไปเลยว่าให้ตีความหกเจ็ดวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดถ้าให้ตีความ ทุกมาตราเต็มมาตรา อาจจะไม่ผิดก็ได้แต่นี่เขียนไปว่าให้ตีความเฉพาะหกกับเจ็ดดังนั้นให้ตีความเฉพาะหกกับเจ็ดนายกก็ จงใจปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเหมือนที่เราไปยื่นไว้ เนี่ยหอกทุกเล่มทุกอย่างที่รัฐบาลทำมันเริ่มทิ่มเข้ามา เริ่มทิ่มเข้ามาจาก ในสภาพที่กฎหมายก็ต้องเดินไปองค์กรทางกฎหมายก็เดินการเคลื่อนไหวมวลชนก็เดินสภาพของพี่น้องก็เริ่มรับไม่ได้ เริ่มรับไม่ได้จากสิ่งที่รัฐบาลไม่มีชิ้นไม่มีผลงานอะไรเลย ยังหาผลงานไม่ได้ มีแค่สองผลงานอย่างที่ผมบอกพี่น้องไปเมื่อวาน หนึ่งช่วยทักษิณ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่มี มีดีอยู่ข้อสิบข้อดีข้อเดียว ปากดี นอกนั้นยังไม่มีดังนั้นทุกอย่างมันทิ่มมาที่รัฐบาลการเมืองยังไม่นิ่ง จับอาการสวได้ไหมสวบอกว่าผมหมดอำนาจ มีสวท่านหนึ่ง ที่เป็นเหมือนจะเป็นแกนนำสวที่อยู่ฝ่ายประชาชนหน่อย แต่หลายคนก็อาจไม่ชอบแกไม่ถึงว่าฝั่งตรงข้ามนะสวบอกว่าถึงแม้สวจะหมดอำนาจณวันที่สิบเอ็ด แต่ก็ยังต้องอยู่และมีอำนาจเต็มในการช่วยเหลือประเทศอยู่ ดังนั้นสถานการณ์การเมืองมันไม่นิ่ง อะไรก็ยังไม่แน่ รัฐบาลเองพรรคร่วมก็เริ่มแตกคอกันผ่านมาไม่ถึงปีเริ่มซัดกันเองละ ขัดแย้งนโยบายกันเองละเพื่อไทยก็ไปหักภูมิใจไทยเพื่อไทยก็ไป หักรวมไทยสร้างชาติกลายเป็นว่าพรรคร่วมก็ไม่มีเอกภาพ การเมืองก็ไม่มีเอกภาพการเมืองระหว่างประเทศทักษิณก็ overacting อีก ดังนั้น เรายืนหยัด ยังคงถือหอกเดินหน้าในการสร้างการเมืองร่วมกันยังไงเสีย ชัยชนะ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนขั้วแต่คือการสร้างการเมืองที่มีคุณธรรม ปฏิรูปการเมืองเดินหน้าปฏิรูปการเมือง การต่อสู้มีหลายรูปแบบเดินหน้าปฏิรูปการเมืองไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ